บักหลาสิมาตำ
ทำยัง ซุปบักเขือ
ซุปบักเขือ
เออ ซุปบักกินหรือเปล่า
กับปลาทูครับ
เออซุปบักเขือใส่ปลาทูเอาตำก่อน
อันนี้ใส่หอมแดงกับเทียมพริกครับ
เออหอมแดงอ่ะ เดี๋ยว
ตำแห้งๆให้มันแหลกครับพี่น้อง มันแหลกแล้วใส่ปลาทูครับพี่น้อง
แค่หมด แห้ง
ว่าหอมครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับแหลกแล้วครับ
ลงไป
ใส่มะเขือเลยครับพี่น้อง
เอ
ใส่ให้หมด
อ บางปลาบีให้เดี๋ยวบอกลาค่อยตำ นี่มันต้องบี เอาดิบอบีมันเฉียนมันจะฟงใส่ตา
มันติดตามมาได้
ตำแบบนี้
เขาเฮ็ดเมนูหยังนี่
ซุปบะเขือใส่ปลาทูครับ
สิแสบเนาะมันนี่
เฮ็ดแซ่บบ่
แนวมักกินได้นี่
ใส่ชูรสครับพี่น้อง
ไป โอ้โห
โอ้
เอาอีกบ่
เอาก็ได้ครับ
ปลาร้าสองซองพอปะ
อีกแล้ว
เออ โอเคเอิ้นพี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับ
หอมๆครับพี่น้อง
ชิมกันนะ
มาชิมเด้อ
ป้าชิมกันวะ ครับ บ่เค็มบ่เค็ม
ใส่หยังอีก
พอดี เมื่อบ่
ใส่หยังอีก
พอดีเนาะ บ่
ไม่ค่อยเผ็ด
ต้องใส่
บ่เผ็ดบ่
พอดี บ่เผ็ดแห้ง โอ้ อร่อยบ่ลิดอู้ฝีมือเจ้าของ
แซ่บคือบนกบแล้วครับพี่น้อง
เออมันก็
ได้ยินแล้วบักหลายอยากเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อหน้าซื้อกบมาให้
โอเคนะ ซุปบักเขือ ใส่ปลาทูฝีมืออลิศ
ไม่เอาข้าวก็อร่อยอยู่นะ
เป็นบ่มันกินกับข้าวก็ได้ บ่กินข้าวก็ได้ นะครับ
มาครับพี่น้องแล้วแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็กินบัดที่นี่
เฮาก็กิน
ซุปบักเขือ
เสร็จแล้วเฮาก็กิน
เอาบ่ปลาบ่กินคำใหญ่เลย
ไอ้ ใส่ แซ่บปะครับ
ครับ
แล้วมื้อหน้าบักลาเฮ็ดป่นกบให้กินครับพี่น้อง บักลาบ่ค่อยกินเยอะเพราะว่าบักลาหดลดหุ่นเห็นบ่ท้องบักลาเริ่มผอมลงแล้ว
<laughs> รถหุ่นหยัง
แม่งบักลาลดหุ่น
แล้วปลาก็เลยเท่ากัน
เพราะว่าบักลากินกับป้าป๋าหยัง
กินเม็ด เม็ดเตี้ย
ครับ
<coughs> มาพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
แซ่บๆครับบ่ได้กินโดนละ
ปลาร้าหกข้องไผ่ใส่ก็แซ่บไปแล้วค่ะพี่น้อง
ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อครับ
พอหมู่บักลาเห็นอยู่ทางโรงเรียนแม่นบ่
อือฮึ
หมู่บักลาอยากซื้อเลย คุยหลายๆค่ะพี่น้องจังแซ่บนี่
เจ้าหอมแดงแซ่บ ผักอันเรียกว่าที่นี่ ผักแพรว
นี่พี่น้องครับคำใหญ่
มะเขือปลาทู
บักลา
หอมแดง มาพี่น้องครับบ่ได้กินโดนอีก
นี่ครับพี่น้องผักใหญ่ๆนะครับ
มากิน
แซ่บบ่อลิศ เคยกินบ่เวลาเคยกินบ่ เทื่อแรกบ่เนี่ย
เหมือนกับปนกบ
อันไหนแซ่บกว่ากันกับป่นกบ
ทั้งสองเลยครับ
แซ่บทั้งสอง
ขึ้นดัง
ทั้งสอง
ขึ้นหอมขึ้นดัง
มันมีความหวานกับความแซ่บ
หวานมะเขือวะ
พริกก็เยอะอยู่นิดนึงแต่บางลาก็กินได้
หอมแดงคือดัง อัน ไปซื้อผักน้องมันเอาให้อัน ผักกระเดา อันร้านน้องมันขายผัก เอาให้
อร่อยเหรอ
มันขม
ผักอย่างไรครับป๋า
ผักกระเดา
นี่บักลาเคยเห็น
ไอ้ผักแพรว
ที่มันจะติดมากับ ลูกชิ้นนั่น
กินแน่แหนมเนืองนะ แต่เมื่อเขากินอาหารมันแบบ
ลาว่ายังจะบดก่อนมันปะ
นี่หอมไม่ใจเนาะกินป่นอันนี้เนาะ
นี่ มันครับป๊าป๊าบักลาเคยกินปะ
เคย
บักลาจำบ่ได้ครับ
เอาคุยบ้าง คุยใช่ไหม คุยไง
นี่
ผักกระเดาคมไม่จังไงแล้วก็แซ่บ นี่บ่ เอาคุยเอา ล่ะ คนหยัง
ก็กินบักอันนั้นนะ
คนหยังอันกินซุปบะเขือกับเก่ง
ก็กิน
น้องมางานล่ำจังไหนสมพักเสียนเพิ่นเอามาให้หลังเวทีแหม น้ำลายไหล นี่เนี่ยเจ้านภาเจ้าล่ำถาคอยเด้อกินสมพักเสียนก่อน แม่ง แห้งแซ่บ มากินสมผักอยู่แล้ว